ทุกท่านที่พร้อมกันมายังบริเวณพิธีหลังจากที่พิธีการทางศาสนา อันมีพระเดชพระคุณพระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารได้นำพาคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับท่านสุทินพัชรนาคินท่านนายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการฉลองอายุมงคลครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับในวันนี้วันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะโรง บัดนี้ทุกท่านได้พร้อมกันยาอย่างบริเวณพิธี ได้หันหน้ามายังผ่านบายศรี ได้ตั้งจิตตั้งใจเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกสมาคม ท่านสุทินอันเป็นที่เคารพของทุกท่านอย่างพิธีแห่งนี้ สุภมังคเลือดลำฤทธิเดชลือซ่า หน้าโถสุดยอดยันไตแก้วสวัสดีน้อม ในข้องพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระวังเสียน ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระสงฆ์ขอบูชาคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาไว้เหนือเสียงเกล้า ได้เรียนท่านสุทินพัชรนาคินท่านนายกสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เกล้ากระผมหมอสุขวัญแทนธรรมวงศ์สุโข ผู้เป็นศิษย์สืบทอดสรรพวิชาหมอพราหมณ์จากอัญญาพ่อธรรมใหญ่พระคุณท่านพระครูพิพัฒน์วิทยาคมหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตบรมครูแห่งโลกอุดรบุรพาเจ้าคณะอำเภอหนองบัวซอธรรมยุทธจังหวัดอุดรธานีผู้เป็นพระอาจารย์แห่งเกล้ากระผมจะได้ขอโอกาสกระทำราบาสีสู่ขวัญเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับท่านสุทินพัชรนาคินพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องวงวานในงานวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีหกรอบในการบัดนี้สืบไป ในการนี้จะได้เรียนเชิญท่านประธานได้จุดเทียนชัยยอดบายศรีนะครับ
ครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ รถฟอร์ดสีดำนะครับ หมายเลขทะเบียน เจ็ดสามแปดเก้า นะครับ ช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ แล้วก็รถโตโยต้านะครับ สีบรอนซ์นะครับ หมายเลขทะเบียน หกเจ็ดแปดแปด ช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
บัดนี้จะได้เข้าสู่พิธีกระทำราบายศรีสู่ขวัญเป็นลำดับ ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพ้องเพียงกัน อิมินาสการเรนา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนา ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุสุ โหมนันตุ พ้นโตเยเทวาสังฆาสมากตาดุลา เทพยุดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทางสุรสพมตนทรงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแยงผลพงตนรัศมีหงเวหา พาราหัวสุรินทราตนมืดฟ้า มุ่งมืดนาทั่วเวหนตนทรงวิมานภาสานในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตใน วิมานทั้งสี่ เคมพญาทตาลถาพญาวิรุฬหาพญา วิรูปักขาพญากุเวลุลาเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยุดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังอยู่ทุกผู้ผาสตะบัวรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาน ทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวงปวงกุมพัน และลิงลำทวนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทรงวิมานเหี่ยมพอ กาบทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดีนางธรณีนอนแนบน้ำทุกเถื่อนทำนางน้อยเมฆลาอันหักษา ในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานาม ทุกเถื่อนทำหินผาในภายนาและยันกวง กวงเขตผืนแผ่นปัทภีโบกขรณีและยอมยา ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสีทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสางหลวงกวงและหลวงฮีไตลิพี เหนือผาใดผาด่างกำไฟซ้ายกรุงศรีอยุธยากำไฟขวาตุดเขตเป็นเขต ขอนเชิญเทพยุดาเจ้าเหล่าเทวา ตนปกปักรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา ขอนเชิญเทพยุดาเจ้าทั้งหลายตนปกปักรักษา ยังจตุปทาพระบาทผู้นำลอตาดนองหันหลวงกับทั้งปวงเทพยุดาเจ้าตนรักษาบวรพระพุทธศาสนา ในขอบเขตคันธสีมาขอเชิญเทพยุดาเจ้าเหล่าเทวา ตนปกปักรักษา ยังเมืองมุกดาหารมุกติกะนครมุกดาหารตานเจ็ดยอด ข้าขอเชิญท่านได้เสด็จลีลาเคลื่อนคาดยาตา เสด็จลงยังมณฑลพิธีกระทำราบาสี ให้กับท่านสุทินประชรณคินครอบครัวญาติพี่น้องในโอกาสอันเป็นมงคลเจริญอายุในวาระมงคลครบหกรอบเจ็ดสิบสองปีในกาลบัดนี้ทุกท่านทุกตนทุกองค์ก็ข้าทูลสพเพเทวา สากจังราธนังกโรมา ปริโตนเมตังสมิตาภทันตา อาภิกิตจิตามปริตังภานัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิรีสิขรตะเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรวนาคหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะลวีสเมยขะคันทัพพนาคาหา ติทันตาสันติเกยังมุนิระวะจะนังสาทวุเม สุนันตุ อายาจนะกาลูอายัมพทันตาอายาจนะกาลูอายัมพทันตาอายาจนะกาลูอายัมพทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สี สีสีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคละมหามงคลบุญแปลงดีเลิศแล้วพาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งเผ่าพระยาเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือลัง มาห่มนั่งอยู่สอนล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่ผัดหากไปไกลมาห่มใจสมซื่นย่อยกยืนมงคล ให้เป็นผลแผ่สร้าง ธุระอ่างแผ่ความดีร่วมกันมากระทำราบาสี เพื่อให้เป็นมังคลดีอันวิเศษบาลบเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลในงานอายุมงคลท่านสุทินพัชรนาคินให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตา ต่ออายุบูชาโชคหมดทุกโศกเว้นภัยสิ่งจันไลให้ไกลห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหาย สุขสำบายแสบซอยบุญแล่นหอยนำชูสุขี ทุนนิมิตาโลคีนี้หายเสียงเคาะเข็นเกียงห่างหนีไกล มีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ่วเสริมสตาราศี แล้วอยู่สวัสดีในวาระดิถีสุภเลิกบุญบานเบิกหุ่งเฮืองงามในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไก่ล่วงเข้าเขตควงราศี โห ขวดปีสุริเยปารภเหตุแห่งพ่อสอ ครบเดือนทวนพอทวนที่เดือนมิถุนายนอย่างเข้ามา จึงได้ไปอาราธนาพระสงฆ์ข้าเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลดีอันวิเศ กจังได้ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมานั่งศาสตร์เอิญเชิญขวัญมา พร้อมกันเก่าต่อเอิญเอานอขวัญมา เพื่อเสริมดวงชะตาราศีให้มีสิทธิฤทธิ ชัยโชคความทุกโศกนี้หายอันตรายให้ไกลห่างภัยต่างๆมาลายหายสบายใจเลิศล้ำทำอันใดกะงามคองบุญนาวจองสมภารตาบจิรัตถิติการเหิงยาวนานสืบต่อไปก็กูเทินมาบัดนี้บุญญาพิธีเสริมชะตาราศีปารมียอดแก้วได้ดำเนินมาฮอดแล้วเป็นมงคลดี ให้เป็นผลสืบต่อเป็นยอดต่อบารมีจึงได้แต่งผ้าใบสีบรรจงดีสีสะพาดตั้งเนื้ออาแทนบูชาจึงได้ขนขวยหาสาพระอาหารมีหลายหลากหาได้มาประมวลมาแต่งใส่ผ้า ป่าไว้แม่นเมื่อยามดีมีสีใสบ่เศร้า จึงได้หุ้มเต่าเอาขวัญ ว่ามา พาลัน ยาสา เชิญเอาทั้งขวัญนาทาลกาน้อยอ่อน นะเชิญเอาขวัญทนเท้าให้ไว้เฝ้าอย่าอยู่นั้นอย่าอยู่นั้น เด้อ คอยจะเชิญเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดง เชิญเอาขวัญนางแพงให้ด่วนมายาสา เชิญเอาทั้งขวัญนาขวัญตาคิ้วกองกอง ขวัญเจ้ากะละแม่นภาคบ้านโอ้ยนั้นแล้ว หายเต้ามา ให้เต้ามา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเดินเด้อ คันแม่นขวัญเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสามสิน้ำจีเจ้านี่แล้วขวัญเอ๋ยคันแม่นขวัญเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสี่สิน้ำขาเจ้านี่แล้วขวัญเอ๋ยคันแม่นขวัญเจ้าบ่มามือนี้ปานใดเดนอจังสิฮอดเดือนห้าเมษายนต้นปีใหม่แสงอาทิตย์ผัดแห้งใหม่ แมงขี้ให้ปัดแห้งตอม นะเสียงหมูนกน้อยห้องละกี้ละกลางสังกาเขาละอละเอเสียงชวนกันบินเมื่อนอนสิงาของค่อยคอม โอ้โอ้โอ้ตุยโวยมันสิว่าว่าตุยโวยมาแล้วนาขวัญเจ้า ให้เต้ามา ให้เต้ามา ว่ามาดื้อควานเอ้ย นาง ได้ยินวอนวอนเอิญไว้ไว้เฝ้าดวนมาเด้อได้ยินวอนบอนเสียงให้ก้าววอนวันเอิญให้เจ้าเดินมาพี่เฮือนซ่านบ้านอยู่ได้หนอมือนี้พามจึงได้ห้องเฮียเอิญขวัญเจ้าไปอยู่ใส่ หรือเจ้าอยู่ทั้งไตพื้นแผ่นปัทภี ขอให้ธรณีนางได้บอกมาจาเว้า ให้เจ้าขึ้นมาเว้าให้เจ้าขึ้นมาว่าขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าบนเบื้องไฟสวรรค์ ให้เจ้าเฝ้าดวนดันตัดฟ้าวาโยมาเด้อให้เจ้าเร็วพลันลงดวนถึงสถานที่ หรือมีชนละที่น้ำลำธารให้ไหลผ่านขวัญเอ๋ยขวัญเจ้ายาสู่ยานลอยคำต่อฟังชน หกก่อให้มนป่าใหญ่พงหนามาเด้อมีผู้ผาเขาสูงละมืดมุงขวางกัน นะให้เจ้ายับหินก่อนได้ยินบอนวอนเอิญให้เจ้าดวนมาเด้อ แดดออกให้เจ้าสนห่มบุกฝนตกให้เจ้าสนห่มบา ฝนตกเศร้า เจ้าจางยางมาเด้อเดินตามทางเดียงดัง เดียงดังมาบ้านเจ้าหมู่เฮา อย่าไปมัวเมาเสือมาเด้อมันสีคำตาเว้นลงต่ำต่ำตาเว้นคำคอยคอยขวัญทันนี้ หายเต้ามา หายเต้ามา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ เตมีตาให้ท่านมานำทางทองดาวมีทั้งกล้วยเงาและมันแซงแกงและหมูและหมูไก่ได้แล้วใส่ทางมาฝูงวงศาและญาติวงพี่น้องฟังเสียงเขาเล่าของดังมาเจ้ายงยง ยงยง นา ว่ามาเยอะควันเอ้ยเพิ่นหักเจ้าคือคำเพิ่นหักเจ้าคือแก้ว ไม่คอนสันก็บ่ได้จับตีเจ้าดอกขวัญเอ้ยไม่คอนฮีก็บ่ได้จับฟาดบ่ได้ประมาทเจ้าจักเถือจากเมื่อและจากยาม เดิม นะ บาดว่าหอดเดือนห้า ฝนสิตกลงมาอยู่จีจนสิกำกุนกกไม่แกน แสนสาขาหากไม่ใบหญ้าแม่นปงเขียว ฝูงหมูปูป่าเต้นลงสมหวังแม่น้ำใหญ่ป่ากระปุกปากบอนซิวเอาเจ้าหมูขาวลมพัดสีเจ้าเจ้าฟ้าผัดห้วยแม่นหำเม็ดฝูงกระทาของขันสะดันดงพงดาว ตกแต่เข้าไก่เนื้อคณะสัตว์มวลมากขวัญเจ้าภาคกะละแม่นภาคบ้านโอ้ยนั่นแล้ว หายตามมา หายตามมา ว่ามาเด้อขวัญโอ ว่าแล้วมือกาจึงได้บายเอาฝ่ายอมแก้วมงคล ปุ่นคุณดีงามดูอาจผูกควันลาดเอาขวัญว่ามาเยื้อขั้นว่าผูกแขนเบื้องซ้ายขอให้ขวัญท่านสุทินปัจจรนาคินนีนั่นก็มาเยื้อขั้นว่าผูกเบื้องขวา ขอให้ขวัญท่านสุทินปัจจรนาคินครอบครัวญาติพี่น้องนี่นั่นอยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก่อกูตื่นเด้อเด้อ ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในการละนี้นี่เมื่อนา ขอให้ขันควันสุทินปัจจรนาคินครอบครัวญาติพี่น้องอย่าได้ถอยซาเสียสี ขอให้มีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันให้เจ้ามันปานงามเขากวงมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันให้เจ้ามันปานเทือนสางโฮงมันให้เจ้ามันปานโป่งสางลอ มันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสมีนใหญ่เพียงต่อควันเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้าอย่าได้กลอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเทาอย่าได้เกาเสียสี ขอให้ขวัญทันสุทินพัชรนาคินพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องที่มาร่วมกันในมือนี้มีตั้งแต่อายุวันนังมีสุขังพลังขอ ให้ตั้งเที่ยงมัน ดอมทานจงเจริญดอมทานจงเจริญ ว่ามาดู ควันโด ชัยตัวภวังชัยมังคลังสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะปฏิกัตยานุภาเวนะชีวสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตทุนนิมิตาอวานังคลังวินัสสันตุอายุวัตโกภะละวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสถีสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังบุตถิจยสวัสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสาธุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามานาโพสกุณสสโทปาปักขโหทุสุเปนกันตังพุทธานุภาเวนะวินัสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลวินัสสันตุอายุวัตโกภะละวัตโกวันนวัตโกโหนตุสัพพทาสาธุสกัตถตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสเชนะนัสสันตุปัทวาสพเพทุขาบูปสเมนตุเมสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูสมังนังธรรมเตเชนะโสเชนะนัสสันตุสัพพทาสพเพวูปสเมนตุเมสกัตวะสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสเชนะนัสสันตุปัทวาสพเพโรคาบูปสเมนตุเมสาธุสาธุคุณพระธาตุพระธรรมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ปกปักรักษาให้ท่านสุทินปัญญาคินอย่ามีพยันตรายใดมากำมากายมาต้องรวมถึงญาติพี่น้องที่มาพร้อมเพียงเฮียงหน้าย่างกัดทำราบาสีในพิธีเตือนี้อันมีเทพบุตรเทวดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายที่ปกปักรักษาภูมิสถานอารามบาทเขตขวางเมืองมุกดาหารแห่งนี้ก็ดีที่ได้เสด็จลงเป็นสักขีพยานขอท่านอำนวยอวยพรให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาหายจากโรคจากภัยพยันตรายอย่าได้มาแผ่วพ่านให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติอันตรายใดๆอย่าได้มาแผ่วมาพานโดยอารมีของพระธาตุพระธรรมทั้งหลายเป็นอมีพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีในสวรรค์ชั้นบดึงสาเป็นเข้าเป็นประธานขอคุณงามความดีพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาคุ้มครองให้สำเร็จดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการในกาลบัดนี้ก็ข้าถึง สาธุ